สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกันนะครับอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบเย็นวันนี้พร้อมๆกันได้เลยครับมาเริ่มต้นกับบทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เก้นคล็อปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ล่าสุดทางคล็อปเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าถึงแม้ฤดูกาลนี้จะจบลงแล้วนะครับแต่งานของแกเนี่ยก็ยังไม่จบนะครับยังคงยุ่งอยู่เหมือนเดิมนะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับในซีซั่นนี้เนี่ยสโมสรลิเวอร์พูลก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นะครับแต่โชคยังดีนะครับในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยก็สามารถระเบิดฟอร์มเก่งเอาชนะมาได้มากกว่าสิบนัดติดนะครับทำให้สุดท้ายแล้วก็สามารถจบที่อันดับห้าในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นะก็คว้าโควต้าในการไปเล่นรายการยูฟ่ายูโรปาลีกในซีซั่นหน้าได้นะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจบเกมสุดท้ายของทางลิเวอร์พูลเนี่ยทางเว็บไซต์สโมสรของลิเวอร์พูลเองก็ได้เชิญเจอร์เก้นคล็อปเข้าไปสัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยมีแผนที่จะพักผ่อนอะไรหรือเปล่าในช่วงหลังจากที่การแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันจบลง ทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับแกก็ตอบประมาณว่า ผมบอกตามตรงเลยว่าในปัจจุบันนี้ผมยังไม่ต้องการที่จะพักผ่อนอะไรนะ ในตอนนี้ผมยังคงต้องการที่จะทำงานต่อ ผมเนี่ยเคยบอกพวกคุณมาแล้วก่อนหน้านี้ว่า ผมไม่ต้องการที่จะพักเบรก ถึงแม้มันจะต้องมีเวลาพักบ้างแต่ผมพูดตามตรงผมไม่ต้องการมันผมเต็มไปด้วยแรงและพลังที่จะทำงาน ผมไม่อยากจะเอาเวลาไปพักผ่อนอะไรแบบนั้นผมต้องมีอะไรให้เคลียร์หลายต่อหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามาหรือการเช็คสภาพความฟิตของนักเตะของผม ไม่รู้สินะกว่าจะถึงเดือนกรกฎาคมผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำอะไรหลายอย่างให้มันเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วเมื่อถึงในตอนนั้นทุกๆอย่างมันก็น่าจะพร้อมสำหรับการเริ่มต้นทำอะไรต่อไป เจอร์เก้นคล็อปแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่อินสตาแกรมของเฟอร์จิลฟันไดกันต่อเลยนะครับล่าสุดเฟอร์จิลฟันไดเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าแกเนี่ยจะเต็มที่กับซีซั่นหน้าตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นนี้เลยนะครับ ก็สำหรับเวอร์จิลฟันไดนะครับในซีซั่นนี้ก็ต้องยอมรับว่าผลงานโดยรวมเนี่ยอยู่ในระดับที่น่าพอใจเท่านั้นนะครับไม่ได้ดีเดอะไรสักเท่าไหร่นะ แถมยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกตลอดเวลานะครับทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่งนะเจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องจับไอ้เจ้าโจโกเมสเนี่ย มายืนประจำการในตำแหน่งของแกนะครับและไอ้เจ้าโจโกเมสเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างห่วยแตกเลยนะครับ ซึ่งสำหรับนักเตะอย่างเวอร์จิล ฟันไดเนี่ยก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่มีความทะเยอทะยานเป็นอย่างมากแกต้องการที่จะคว้าถ้วยรางวัลอยู่ตลอดเวลานะครับและล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเวอร์จิล ฟันไดแกก็ได้อัปเดตสถานการณ์ของแกเอาไว้ใน อินสตาแกรม ด้วยนะครับโดยแกเนี่ยเขียน อินสตาแกรม เอาไว้ประมาณว่า ฤดูกาลนี้เนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่ไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่นะมันอาจจะมีเวลาดีๆอยู่บ้างแต่มันก็เป็นเพียงเวลาสั้นๆ ผมเรียนรู้อะไรมากมายในสนาม และมากมายเช่นกันกับนอกสนาม ผมขอรับปากได้เลยว่าตั้งแต่การเริ่มต้นของปรีซีซั่นผมจะทำงานอย่างบ้าคลั่งและอย่างหนักเพื่อที่จะนำสโมสรไปอยู่จุดที่เราต้องการจะอยู่ และพบกันในเร็วๆวันนี้ เวอร์จิล ฟันไดค์แกก็เขียนเอาไว้ในอินสตาแกรมประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่นักเตะที่ชื่อว่าฟาบิโอ คาวาโยกันหน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยว่าในตอนนี้เนี่ยคาวาโยแกต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าฟาบิโอ คาวาโยนะครับนักเตะวัย ยี่สิบ ปีซึ่งสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย ดึงตัวเขามาจากสโมสรฟูแล่มเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับและแกก็ได้รับโอกาสในการลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเพียงแค่ สามร้อยสี่สิบสอง นาทีเท่านั้นนะครับ แถมโอกาสที่ได้ลงสนามไปเนี่ยแกก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่อีกต่างหาก ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสื่อที่ชื่อว่า Football Insider ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าฟาบิโอ คาวาโยเนี่ยแกได้เข้าไปพูดคุยกับบอร์ดบริหาร ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับประมาณว่า แกเนี่ยต้องการที่จะย้ายออกจากทีมนะครับถ้าหากมีทีมไหนก็ตามที่สนใจในตัวแกเนี่ย ก็ให้สโมสรลิเวอร์พูลปล่อยแกออกไปได้เลยเพราะแกต้องการที่จะหาสโมสรอื่นๆที่ให้โอกาสแกลงสนามให้มันมากกว่านี้นะครับ ซึ่งทางสื่อก็อ้างเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็มีสโมสรหนึ่งในศึกแชมเปี้ยนชิพได้ติดต่อขอซื้อตัวเจ้าคาวาโยเข้าร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมจำนวนเงินที่ยื่นเข้ามาเนี่ยทางสื่อบอกว่ามันเป็นเงินก้อนโตด้วยนะแต่ก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ว่า ทีมที่ยื่นเข้ามาเนี่ยมันเป็นทีมไหนนะครับและจำนวนเงินก้อนโตเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ โดยในตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะเปิดขึ้นนี้นะครับทางสื่ออย่างสปอร์ตโมได้ออกมาเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้ประมาณว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนผ่านนักเตะในหลายๆตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางที่กำลังจะเสียนาบีเกตาเจมส์มิลเนอร์แล้วก็อเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนออกจากทีมนะครับแล้วก็จะมี แข้งในตำแหน่งกองหน้าที่จะเสียโรเบโตฟิมิโนออกจากทีมนะครับแล้วก็จะมีกองกลาง ที่จะเสียไอ้เจ้าอาร์ตูเมโลกลับไปให้กับสโมสรจูเวนตุสนะครับ และถ้าหาก ทางสโมสรเนี่ยจะต้องเสียเจ้าไฟโบคาวโยไปอีกคนหนึ่งเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าในตลาดซัมเมอร์ครั้งนี้สโมสรลิเวอร์พูลน่าจะคึกคักมากพอสมควรเกี่ยวกับการดึงนักเตะหน้าใหม่ๆเข้าเริ่มทัพนะครับ ทีนี้มาทิ้งท้ายกับข่าวด่วนที่ถูกรายงานมาจากปากของนักข่าวที่ชื่อว่าลูดี้กาเลติสายข่าวจากสกายสปอร์ตหน่อยดีกว่านะครับล่าสุดแกได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลในการดึงไอ้เจ้าเซอร์เก้มิลินโควิชซาวิชเข้าเสริมทัพนะครับ ก็ยังคงต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะครับว่าในตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะเปิดขึ้นนี้เนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลต้องการแข้งในตำแหน่งกองกลางเข้ามาเสริมทัพมากกว่าสองคนนะครับเนื่องจากอย่างที่รู้ๆกันนะ นาบีเกต้าอเล็กออกเลตแชมเลนแล้วก็เจมส์มิลเนอร์แกจะหมดสัญญากับทีมนะครับซึ่งแน่นอนทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยในตอนนี้ก็หมายตาหมายปองแข้งในตำแหน่งนี้ไว้หลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้า มอยเซสไซเซโดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดีแคนไรท์เมสันเมาส์อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะมันมีนักข่าวที่ชื่อว่าลูดี้กาเลตตินะครับนักข่าวจากสกายสปอร์ต ซึ่งแกเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับข่าวคราวของฟุตบอลในประเทศอิตาลีนะครับแกได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังให้ความสนใจเจ้าเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชแข้งกองกลางของสโมสรลาซิโออยู่อีกหนึ่งคนนะครับ โดยสาเหตุที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะประมาณว่า ในตอนนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีงบเสริมทัพอะไรให้ใช้จ่ายมากนักนะครับ ยิ่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้ไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการเสริมทัพมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนั่นหมายความว่า ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นจะต้อง list รายชื่อแข้งในตำแหน่งกองกลางเอาไว้เป็นตัวเลือกให้มันมากกว่าเดิมนะครับเผื่อเป้าหมายหลักๆเนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลไม่สามารถดิวได้ ก็จะได้เบนไปหาเป้าหมายรองๆแทนนะครับซึ่งไอ้เจ้าเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชคนนี้เนี่ย แกปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับแล้วก็มีสัญญาอยู่กับลาซิโออีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลมีการติดต่อขอซื้อเข้าไปเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าราคาค่าตัวของเขามันจะไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลจะดึงไอ้เจ้าซาวิชคนนี้เข้าร่วมทัพนะครับเนื่องจากในตอนนี้เนี่ยสโมสรต้นสังกัดของเขาอย่างลาซิโอสามารถคว้าโควต้าในการไปเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูล ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปให้ไอ้เจ้ามิลินโควิชซาวิชคนนี้พิจารณาเขาอาจจะตอบปฏิเสธมาก็เป็นได้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเย็นนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันละกันถ้าใครที่ชอบข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับ แล้วสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขอกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันนะสวัสดีครับ